สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับฟิล์มอีกเช่นเคยนะกับช่อง สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะวันนี้เราพามาชมที่สวยๆอีกแล้วคุณผู้ชมเห็นวิวภูเขาด้านหลังนู้นไหม อันนู้นน่ะเขาพญาเดินธงนะด้านบนเนี่ยจะมีสำนักสงฆ์นะคะก็คือจะเป็นจุดที่เขาเอาไว้ชมวิวของจังหวัดลพบุรีคือขึ้นไปเนี่ยมองลงมาจะเห็นวิวหมดเลยแล้วก็หน้าหนาวเนี่ยเขาก็จะมีจุดกางเต็นท์อยู่ตรงนั้นคือเขาลูกนี้แต่ว่าทางขึ้นอ่ะมันจะไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะมันจะเลยไปอีกหน่อยนึงจะเป็นทางขึ้นนะคะในอนาคตเนี่ยมันมีโครงการว่าเขาจะทำเป็นสกายวอล์กนะคุณผู้ชมแต่อันนี้คือเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ว่าคือได้ยินมาว่าเขามีโครงการมานะคะแปลงสวยๆที่เราพามาชมในวันนี้อยู่ติดถนนนะนี่อันนี้เป็นถนนลาดยางคือเส้นใหญ่เลยนะ ไปทางด้านนี้ที่กล้องกำลังแพนไปเนี่ยจะไปเส้นสามศูนย์หนึ่งเจ็ดเส้นนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นเส้นที่มีที่ว่าการอำเภอพัฒนาพัฒนานิคมนะหน่วยงานราชการเนี่ยอยู่เส้นนั้นแล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนาะจุดเนี้ยอยู่ห่างจากตัวอำเภอพัฒนานิคมนะคะประมาณหกกิโลเท่านั้นเองอยู่ห่างจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะหน้าป้ายเขื่อนเนี่ยประมาณสิบสามกิโลนะคะแล้วก็อ่ะอยู่ห่างจากตัวเมืองลพบุรีเนี่ยประมาณห้าสิบกิโลถ้าคุณผู้ชมอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยปักหมุดที่ดอนเมืองห่างจากดอนเมืองประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลอ่ะทางนี้ไปทางนี้ประมาณห้าร้อยเมตรก็จะไปเจอเส้นสาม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 ก็คือเส้นนั้นมันจะเป็นเส้นเลียบที่จะไปเขาพญาเดินธงได้นะคะแล้วก็จะไปบ้านโคกตูมได้เลยเส้นนั้นเนาะคือของเราเนี่ยมันอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะคุณผู้ชมกึ่งกลางฝั่งนี้กับฝั่งนี้ แจ้งแจ้งคุณผู้ชมก่อนแปลงนี้ยังไม่มีน้ำประปาไฟฟ้ายังไม่ได้ผ่านหน้าที่จะว่าไม่ผ่านคือหมายความว่ามันยังไม่เดินมาตั้งหน้าที่แต่เสาไฟมันอยู่ตรงนู้น เสาไฟมันอยู่ตรงบ้านคนตรงนู้นซึ่งที่ของเราเนี่ย ขอบเขตเริ่มต้นก็คือตรงบ้านคนนั่นแหละเสาไฟไฟฟ้ามันอยู่ตรงนั้นมันไม่ไกลแล้วคุณผู้ชมก็คือมันไม่ยากที่จะเดินเข้ามาอยู่ในที่นะคะนี่อันนี้คือฟิล์มเข้ามา ด้านในแล้วนะแปลงนี้ใหญ่ๆจุกๆเลยคุณผู้ชมหกสิบเอ็ดไร่สองงานเศษนะคะอันนี้คือ หน้ากว้างติดถนนอะประมาณสองร้อยสี่สิบเมตรเลยนะแล้วก็ความลึกคุณผู้ชมดูขอบเขตนะอันนั้นอะแนวบ้านคนใช่ไหมลึกยาวไปจนสุดขอบป่าตรงนู้นอะประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตรเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวฟิล์มแจ้งก่อนว่ามันมีโฉนดทั้งหมดสามใบนะแปลงเนี้ยเราคือเขาขายยกเขาขายหมดสามใบเลยนะคะจริงๆแล้วโฉนดทุกใบมันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่มันมีอยู่ใบหนึ่งมันถูกตัดไปทางฝั่งนู้นนะคุณผู้ชมมันจะถูกตัดไปเป็นคลองมันก็เลยอาจจะดูโค้งๆนิดนึงแต่ขณะที่ฟิล์มแจ้งเนี่ยคือขณะที่เขาตัดคลองออกไปแล้วขอบเขตของเราก็คือนู่นเลยสุดขอบตรงนู้นเลยนะคะมันจะมีคันอยู่ตรงนู้น อันนั้นอะมันที่ป่ารกๆอะมันเหมือนแบบเป็นคลองน้ำนะคะก็คือใช้ในน้ำเนี่ยที่จะใช้ในการเกษตรก็ก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นคลองระบายน้ำก็ได้ป้องกันเวลาน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือที่อำเภอนิคมเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งนะเขาจัดผังเมืองได้แบบโอเคนะคุณผู้ชมที่ดินทุกแปลงเนี่ยเขาจะให้ส่วนหัวหรือส่วนท้ายเนี่ยมันติดกับถนนลาดยางเนาะเพื่อที่ว่าอ่า ชาวบ้านเนี่ยคือเขาจะได้สะดวกเวลาเดินทางสัญจรอะไรอย่างเงี้ยคือเนี่ยทุกแปลงเนี่ยมันแบบนี้แล้วก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยๆเลยของโซนคือระบบระบายน้ำของที่เนี่ยดีมากๆเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะท่วมและที่สำคัญเราอยู่ใกล้กับเขามันเป็นเนินสูงเพราะฉะนั้นน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะคะโซนนี้ <coughs> เนี่ย ดินดี ดินดีคุณผู้ชมทำการเกษตรได้เมื่อกี้ฝั่งนู้นที่ฟิล์มข้ามถนนมาอันนั้นเขากำลังจะเขาปลูกมันสำปะหลังอยู่เริ่มเริ่มจะโตแล้วเนาะฝั่งนู้นก็ปลูกมันสำปะหลังแล้วก็จะมีอ้อยมีข้าวโพดนะคะปะปลายเลยนะแปลงนี้คือทำการเกษตรได้ไม่มีน้ำประปาไม่เป็นไรเขาเจาะบ่อบาดาลไว้ให้แล้วเมื่อกี้เดินเลยมาลืมให้ดูเนาะแต่มีบ่อบาดาลแล้วนะคะอยู่หน้าที่เลยนะคะอ่าฟิล์มย้ำอีกครั้งหนึ่งแปลงนี้หกสิบเอ็ดไร่ครึ่งนะอยู่ที่ตำบลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะคะราคา สิบหกจุดห้า ล้านบาทเฉลี่ยไร่ละ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองบอกเลยว่าคุ้มสุดๆคุณผู้ชมซื้อเก็บไว้ก็ได้นะเดี๋ยวฟิล์มจะให้ดูภาพมุมสูงหลายๆมุมนะคุณผู้ชมจะได้นึกภาพออกว่าขอบเขตเราอยู่ประมาณไหนนะคะโอเคฝากไว้ด้วยนะกับแปลงสวยๆแปลงนี้นะเดี๋ยวเราลากันไปพร้อมกับวิว อ่ะวิวภูเขา สวยๆลูกนี้เลยนะคะโอเคเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ